ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกันในรายการนะคะ พระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครึ่งปีหลังนะคะ แบบเจาะลึกนะคะ ทุกเรื่องของความรักนะคะ อาจารย์จะทำนายดวงด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ ดวงตาสวรรค์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ของหมอนีน่าแม่นๆแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก่อนอื่นนะคะอาจารย์จะเชื่อมจิตนะคะ โดยการใช้พลังจิตนะคะ สื่อไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ ความรักนะคะของผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องความรักนิดนึงนะคะ อาอาจจะมีการนะคะ ถกเถียงกันเกิดขึ้นนะคะ ในมีปัญหาครอบครัวนะคะ มีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนิดนึงนะคะ คำพูดคำจานะคะ และสัมพันธภาพนะคะ ความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะมีการงอนกันนะคะ ได้ไพ่พระศิวะเจ้ากับพระแม่อุมานะคะ ทรงหันหลังนะคะ หมายความว่าช่วงนี้นะคะ ความรักไม่เข้าใจกันนะคะ มีความคิดที่แตกแยกและขัดแย้งกันในเรื่องของความรักนะคะ มีการงอนกันนะคะ และมีความที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีการห่างเหินกันนะคะ เนื่องจากห่างเหินเพราะว่างานเข้ามามีเยอะนะคะ และอาจจะต้องอาทำงานนะคะ มีการทำงานที่ อาจจะแยกกันในเรื่องของที่ทำงานนะคะ ไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ ความรักก็เลยมีการห่างเหินกันช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความพูดนะคะ ในความรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ลงตัวนะคะสำหรับผู้ที่เกิดธันวาเดือนธันวาคมนะคะ ลักษณะคู่ครองนะคะ ของผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เป็นคู่ครองที่มีสติปัญญานะคะ มีความฉลาดหลักแหลมนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่หน้าตาดีนะคะ เป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถนะคะ คู่ครองของคุณนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ อาจารย์อยากจะสรุปนะคะ ได้ไพ่พระแม่กาลีเหยียบพระศิวะเจ้านะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะ ทะเลาะกันนะคะ ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะมีอุปสรรคด้านความรักนะคะอาจจะถึงขั้นเลิกลากันแยกทางกันนะคะหรือแยกกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะให้ปรับความเข้าใจกันในเรื่องของความรักที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะให้ใช้คำพูดที่ดีต่อกันนะคะพยายามพาคู่รักนะคะไปปรับทิศปรับทางนะคะไปท่องเที่ยวนะคะเพื่อให้ได้บรรยากาศดีๆนะคะกับชีวิตคู่นะคะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะคะความรักนะคะและอาจารย์จะมีเลขนำโชคนะคะ ให้กับท่านที่เกิดเดือนธันวาคม เลขนำโชคนะคะได้เลขสิบเอ็ดนะคะก็ลองนำมาใช้ดูนะคะและสีนำโชคนะคะของผู้ที่เกิดเดือนธันวาคม ค่ะได้สีน้ำเงินนะคะก็ลองนำมาใช้ดูนะคะ ส่วนเคล็ดลับนะคะเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะถ้าช่วงนี้นะคะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์แนะนำนะคะให้ท่านนะคะพยายามนะคะวันพระนะคะทานเจนะคะ นุ่งขาวห่มขาวนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะใครที่ทะเลาะกับแฟนนะคะไม่พอใจกันมีความโกรธกันอยู่นะคะก็ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะก็ควรที่จะทานเจนะคะนุ่งขาวห่มขาวนะคะทุกวันพระนะคะอาจจะทานไปเรื่อยๆนะคะความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะที่สำคัญนะคะช่วงนี้นะคะให้ไปถวายเทียนนะคะเทียนนี้นะคะเป็นเทียนสีชมพูนะคะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะไปที่เล่มเทียนนะคะ ให้ถวายทุกเดือนนะคะและจุดที่พระประธานนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงเสริมชีวิตให้พบแต่แสงสว่างนะคะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ไม่มีคู่นะคะจะแนะนำให้ไปขอพรจากเทพความรักคือเทพปฏิมรตินะคะนำดอกกุหลาบสีชมพูเก้าสิบเก้าดอกนะคะไปถวายท่านนะคะและช่วงเวลาที่พระองค์เสด็จลงมานะคะช่วงสองทุ่มสามสิบเก้านาทีไปขอพรนะคะก็จะทำให้ท่านและที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือล็อกเก็ตของพระตรีมูรตินะคะก็ให้ติดตัวนะคะส่วนใครที่ความรักไม่ดีนะคะก็ลองนำเคล็ดลับดีๆของอาจารย์นะคะไปใช้ดูนะคะก็จะเป็นการทำให้ความรักความสัมพันธ์ครอบครัวของคุณดีขึ้นนะคะและสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอสรุปดวงความรักของผู้เกิดเดือนธันวาคมนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะมีการ เรื่องของคำพูดนะคะความไม่เข้าใจกันนะคะความน้อยอกน้อยใจนะคะเพราะว่าเนื่องจากงานเข้ามา เยอะมากนะคะคนรักไม่มีเวลาให้เรานะคะมีการห่างเหินความสัมพันธ์ห่างเหินกันมากขึ้นนะคะเนื่องจากการที่ต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่การงานหนักขึ้นของคู่ครองคนรักของคุณนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าเราพูดไม่ดีนะคะก็จะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนะคะถึงขั้นหย่าขาดหรือแยกกันอยู่นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะและอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับนะคะลองนำไปใช้ดูนะคะและสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้คุณนะคะพาคู่รักนะคะไปท่องเที่ยวฮันนีมูนก็จะเป็นการปรับดวงเสริมดวงให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นนะคะในเรื่องของความรักนะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ มีขอฝากรายการนะคะพระพิฆเนศพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ และเราจะนำสาระดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะเราเราจะมีการดูดวงทำนายนะคะที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เป็นรอบรายเดือนสีนำโชคเลขนำโชคนะคะ เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะทางบ้านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้หมอนีน่าแม่นๆคนนี้นะคะ ทั่วประเทศนะคะกำลังใจล้นหลามจริงๆนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะให้งานดีๆโฆษณาดีๆกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ อาจารย์ก็จะพัฒนาผลงานนะคะดีๆให้กับท่านผู้ชมและจะทำรายการให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้อาจารย์ก็ขอทำนายดวงผู้ที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบพระคุณค่ะ